สวัสดีครับ โอ้พามาชมการสตาร์ทรถ เอาสตาร์ท โอ้ ไม่ติดไม่ติดเปลี่ยนสวิตช์ก่อน แบตหมดครับ แบตหมด ไหนสตาร์ทอีกที สตาร์ทอีกที โอ้ ไม่ติดไม่ติด ปิดปิด นี่ครับ พามาดูครับ นี่ jump start นี่ครับ มันจะติดไหมครับ นี่ครับ แบตสองลูกยี่สิบสี่น่าจะหมดลูกนี้ครับ นี่ปีหกสองวันนี้หกห้าน่าน่าจะหมดลูกนี้ คิดว่า อ่ามาคีบครับ ไหนไหนคีบขั้วบวกกันครับปึ๊บขั้วลบปึ๊บ เอาสตาร์ท โอ้ติดเลยครับ โอ้ สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับตั้งแต่ปีหกสอง เดือนอะไรนี่ วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกสองตีไปหกสามครับหกสามมาถึงตอนนี้ก็ปีหกเก้าประมาณกี่ปีครับหกปีไหมประมาณหกปี ตอนนี้เสื่อมแล้วครับ คุ้มไหมครับหกปี หรือว่ามีใครได้เยอะกว่านี้หกปี ถือว่าสำหรับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับหกปีถือว่าคุ้มอยู่ แต่ไม่ใช่ทุกลูกครับ แล้วแต่ลูก มันอยู่ที่หลายปัจจัยครับ การบำรุงรักษา เช็คน้ำกลั่นอะไรพวกนี้ ไม่ปล่อยให้แบตหมดหลายรอบอะไรเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยวไปทำงานต่อ